สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับเราก็มาดู พระชัยวัฒน์นะครับของหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างในวาระเททองหล่อพระประธาน วัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 2524 นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับเป็นพระรูปหล่อชัยวัฒน์ ของหลวงพ่อนาถ นี่ครับ ตามองค์พระนี่ก็จะ ออกสีคล้ายๆนวโลหะเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเราก็สังเกตได้ครับว่าองค์พระเนี่ยออกสีวรรณะเนี่ยคล้ายๆนวโลหะเลยเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยความเป็นธรรมชาตินี่ค่อนข้างมีมากเลยเห็นไหม เนี่ย แล้วความตึงของเนื้อเนี่ยก็พอมีนะครับ เนื่องจากเป็นพระหล่อเนี่ยความตึงก็มีไม่มากเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ต้องมีเห็นไหม ความคมเนี่ยชัดของใบหน้าขององค์พระ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม ผมก็นำมาให้ศึกษากันนะครับ ก็อยาก ให้ครบทุกรุ่นนะครับของหลวงพ่อนาถนะให้ได้มากที่สุดนะครับ เป็นไงครับ นี่ครับ เกศต่างๆในคมชัดนะครับ แล้วลักษณะของ การหล่อนี่ก็หล่อได้ดีนะครับมีความคมชัดสูงสวยงาม นี่ครับผมก็พยายามส่องให้ได้มากที่สุดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องจดจำนะครับว่าลักษณะวรรณะเนี่ยออกอย่างไรนะ ส่วนมากรุ่นเนี้ยผมจำวรรณะกับ ลักษณะความคมชัดของใบหน้าพระนะครับ เพราะว่าวรรณะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเลยสี เนี่ยนะ สีวรรณะเนี่ยจะออกแบบนี้เลยนะครับให้จำ ว่า วรรณะของโลหะเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมก็ดูไม่ยากนะครับรุ่นนี้ เนี่ยให้จำวรรณะนะครับแล้วก็ จำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับก็จะ บอกได้นะครับว่าเป็นพระของหลวงพ่อนาถนะครับ ด้าน ก้นนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะออกแบบนี้เลยครับ บางองค์เนี่ยจะมีการตอกโค้ดด้วยนะครับ เป็นโค้ดที่ก้น อันนี้ไม่ได้ตอกนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ลักษณะ ด้านหลังนะครับ พระของหลวงพ่อนาถเนี่ยผมก็ได้ทำ ไว้มากมายเลยนะครับเป็น playlist ของหลวงพ่อนาถนี่ก็น่าจะราวๆ10 รุ่นได้แล้วนะครับ 7-8 รุ่นเนี่ยน่าจะถึงแล้ว ผมก็ได้ทำ playlist ไว้ให้แล้วนะครับใครสนใจอย่างไรเกี่ยวกับพระของหลวงพ่อนาถก็ดูใน playlist ได้เลยนะครับผมได้ทำจัดเรียงไว้ให้แล้วคือกดที่ลิงก์สีฟ้าๆทางด้านใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยพระของหลวงพ่อนาถใครอยากได้รุ่นไหนอีกหรือว่าของหลวงพ่ออะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าผมมีผมก็จะ รีบนำมาทำมาลงให้นะครับ เนี่ยครับ ส่องยากนิดนึงนะครับองค์ไม่ค่อยใหญ่นะครับองค์ประมาณ นิ้วก้อยน่าจะได้นะครับองค์ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับใหญ่กว่านิ้วก้อยเล็กน้อยนะครับ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ องค์เล็กๆนะครับ เนี่ยครับ องค์ไม่ใหญ่มากนะ เลยส่องลำบากนะเพื่อน เนี่ย แต่วันนะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสีจะออกเขียวๆแบบนี้ วันนะจะออกเขียวๆแบบนี้ครับเขียว อมๆอยู่ในเนื้อครับ เนี่ย ก็เป็นพระที่ดูไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าดูได้ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์นะครับ พระรูปหล่อนี่ก็ต้องดูวันนะให้เป็นนะครับแล้วก็ ดูเกี่ยวกับความคมชัด เราก็จะได้พระเทนะครับ ส่วนใครสนใจพระไม่เทนี่ก็มีรายการไม่เทนะจ๊ะนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปศึกษาพระที่ไม่เทได้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระของหลวงพ่อนาถนะครับเป็นพระชัยวัฒน์ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับก็ขอให้เพื่อนๆได้เช่าพระเทกันเหมือนเคยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ